เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทีมตีบอสในดินแดนแห่งความฝันโหมดไม่สิ้นสุดที่ดีที่สุดสำหรับบอสทุกๆตัวกันนะครับซึ่งดีที่สุดณที่นี้เนี่ยจะดีที่สุดเฉพาะ ID นี้เท่านั้นนะคือมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดของบอสตัวนั้นๆนะครับแต่หมายถึงว่า ID นี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาเนาะแล้วก็ที่สามารถทำคะแนนได้เนี่ยคือมันดีที่สุดสำหรับ ID นี้แล้วนะครับก็จะเอามาให้ทุกคนดูเป็นแนวทางเนาะว่าบอสตัวไหนผมใช้ทีมอะไรวางตำแหน่งยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวก็อีกเรื่องนะครับที่ผมต้องบอกไว้ก่อนก็คือทีมที่ผมจะแนะนำตอนนี้เนาะมันดีที่สุดแค่ในตอนนี้นะครับแต่ว่าในอีก4วันในหอคอยแห่งดูราเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มเครื่องรางในระดับเทพนิยายขึ้นไปได้แล้วนะทุกคนซึ่งเครื่องรางระดับเทพนิยายเนี่ยมันก็จะมี option ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละตัวละครด้วยเนาะซึ่งตรงนี้แหละนะครับมันก็จะเริ่มมีการจัดทีมใหม่เนาะทีมที่ผมแนะนำว่ามันดีที่สุดสำหรับตอนนี้พอมีเครื่องรางเทพนิยายเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนทีมใหม่แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งการวางใหม่ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นในเซิร์ฟใหม่นะแล้วก็หอคอยแห่งดูรายังไม่ได้ปลดล็อกถึงเครื่องรางเทพนิยายบวกก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะแต่สำหรับใครที่ใกล้จะได้เครื่องรางเทพนิยายบวกมาแล้วเนี่ยเราก็ดูไว้ก่อนแล้วก็ใช้กันไปก่อนสำหรับช่วงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพอมีเครื่องรางใหม่มามีการเปลี่ยนทีมใหม่มาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ใหม่อีกทีนึงนะครับทุกคน Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมงเปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มกันที่บอสตัวแรกกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มไล่ตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเลยเนาะซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือบอสราชาหมาป่าตาเดียวนะเนี่ยผมก็ตีไปตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะครับถ้าเกิดว่าวนมาใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะมีทีมใหม่ที่ทำคะแนนได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าณวันที่ 9 เนี่ยที่เพิ่งตีไปล่าสุดเนาะผมก็ใช้เป็นทีมตามนี้เลยนะครับได้อยู่ที่ 67,000 ล้านนะสำหรับตำแหน่งการวางนะครับก็วางตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะแต่ละ ID มันมีไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวละครประมาณนี้ที่เลเวลประมาณนี้ใช้ artifact อันนี้ก็สามารถทำคะแนนขึ้นมาได้อยู่ที่ 67,000 ล้านนะครับทุกคน damage หลักเนี่ยจะเป็นของเฟสโตเนาะรองลงมาก็จะเป็นของสโมกี้นะครับแล้วก็ damage เนี่ยมันจะมีการแกว่งนะครับก็คือมันค่อนข้าง RNG นะเราต้องเล่นหลายรอบหน่อยสังเกตว่าใน 3 ระดับเนี่ยคือมันไม่เท่ากันเลยนะครับโดยใช้ทีมเดียวกันทั้งหมดตำแหน่งการวางก็เหมือนกันทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราต้องลองหลายๆรอบให้มันมีการติดคลิปมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งรอบที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือจบอยู่ที่ 67,000 ล้านนั่นเองนะครับทุกคนโอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า replay ของบอสตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อว่าใครอยากจะดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับเฟรสโตนะครับเงาของเขาเนี่ยเอาไว้ตรงกลางนะร่างจริงเนี่ยจะวางไว้ข้างหน้าชัยเคียนะครับเผื่อใครที่ดูขบวนทัพเมื่อกี้แล้วแบบไม่ทราบตำแหน่งเนาะก็ประมาณนี้นะครับเราก็ลองดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสตัวแรกกับราชาหมาป่าเนาะต่อไปบอสตัวที่ 2 ก็คือหมีอัลฟานะครับหมีอัลฟาเนี่ยโจมตีไปล่าสุดก็คือวันที่ 10 นะครับทุกคนก็ใช้ทีมเดิมๆเลยนะแต่ว่ารีหลายรอบหน่อย และก็ทีมที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดเลยนะก็จะอยู่ที่ 74,000 ล้านนะครับผมโดยใช้ artifact เป็นคาถาก้องกังวานเหมือนเดิมเนาะสำหรับขบวนทัพนะครับก็วางตำแหน่งตามนี้เลยนะเอาสโมกี้มาวางไว้หน้าสุดนะครับเอามิโคล่าวางระดับรองลงมานะครับแล้วก็เอาเชเคียวางไว้ข้างหลังเฟรสโตนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นร่างจริงหรือร่างปลอมนะตรงนี้แล้วก็มีลิลลี่เมย์เอาไว้ท้ายสุดเนาะให้เขา combo กับ artifact คาถาก้องกังวานนะครับผมโอเคทีนี้เราไปดู replay กัน นี่นะครับสำหรับร่างจริงเนาะก็เอาวางไว้ข้างหน้าเชเคียนะร่างปลอมเนี่ยก็วางไว้ทางซ้ายมือนะครับสำหรับทีมนี้คือเวลาที่เราจะจัดทีมตีบอสอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ทีมไหนก็ตามถ้ามีมิโคล่านะครับเวลาเราจะเลือกวางตำแหน่งการวางเนี่ยวางยังไงก็ได้ให้ทุกตัวเดินเข้าไปแล้ว ulti ของมิโคล่าสามารถครอบคลุมได้ทุกตัวละครนะครับสังเกตเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมเมื่อกี้หรือทีมนี้ก็ตามเนี่ยพอทุกๆตัวละครเขาเดินไปเนี่ยแล้วก็มิโคล่าเขาใช้ ulti นะวงกลมของมิโคล่านะครับเขาจะครอบคลุมทุกตัวละครเลยนะซึ่งทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ damage ที่ทำกับบอสมันทำได้เยอะมากขึ้นเนาะแล้วก็ damage ที่เราทำได้มันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับไม่ว่าตำแหน่งการวางจะเป็นแบบไหนก็ตามเนาะอาจจะไม่ได้วางตำแหน่งเหมือนผมก็ได้แต่ให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่วางให้แบบทุกตัวละครเนี่ยเขาเดินไปอยู่ในวง ulti ของมิโคล่าให้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็จบไปสำหรับบอสตัวที่2เนาะทีนี้ไปต่อกันที่ตัวที่3นะครับก็คือสกายคลอปนะตัวนี้ผมตีล่าสุดวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับทีมที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 62,992 ล้านนะครับซึ่งอันนี้เหมือนผมจะได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะรอบนึงแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทวนให้ดูอีกรอบนึงเนาะขบวนทัพก็วางตามนี้เลยอันนี้จะมีทารินด้วยนะแล้วก็เฟรสโตร่างจริงเนี่ยน่าจะวางไว้ข้างหน้าทารินมั้งถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวค่อยไปดูใน replay อีกทีนึงเนาะเอามิโคล่าวางไว้หน้าสุดนะครับแล้วก็มีสโมกี้เนาะเอาวางไว้ทางซ้ายมือนิดนึงนะครับในระดับที่ต่ำกว่ามิโคล่าลงมาแล้วก็ตัวล่างสุดเนี่ยจะเป็นลิลลี่เมย์นะครับแล้วก็ใช้เป็น artifact ใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้ไปลองดู replay กันโอเคนะครับสำหรับร่างจริงก็เอาวางไว้ข้างหน้าทารีนนะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ ร่างปลอมเนี่ยเอาวางไว้ข้างหน้าลิลลี่เมย์เนาะโอเคนะครับเห็นไหมสังเกตเนาะว่าพอเราวางตำแหน่งตัวละครเนี่ยจะวางตรงไหนก็ได้ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้พอเราวางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเขาเดินมาอยู่ในวงของมิโคล่าครบทุกตัวนะครับแบบนี้เนี่ยก็คือโอเคแล้วนะแล้วทีเนี้ยเราค่อยลองไปรีหลายๆรอบเอาบางทีเราเล่นตามคนอื่นเนาะตามที่มีคนแนะนำหรือผมแนะนำเนี่ยคะแนนมันอาจจะไม่เท่านะครับซึ่งเราอาจจะต้องรีหลายๆรอบหน่อยเพื่อให้คะแนนมันได้เยอะมากขึ้นนะเพราะว่าบางรอบเนี่ยผมก็ได้น้อยเหมือนกันนะครับมันต้องมีการรีหลายๆรอบให้ได้จังหวะที่ดีที่สุดนะครับคะแนนเรามันก็จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับมันอยู่ที่จังหวะในแต่ละรอบด้วยเนาะโอเคนะครับจบไปสำหรับบอสตัวที่3ต่อไปตัวที่ 4 ก็คือราชาเคลือบพลังตัวนี้ก็เล่นไปตั้งแต่วันที่ 12 นะครับผมซึ่งทีมที่ผมทำ damage ไปได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือทีมนี้นะครับจะได้อยู่ที่ 70,800 ล้านนะครับตัวละครที่ใช้ก็มีเฟสโตมิโคล่าทาลีนสโมกี้และก็บอสตัวเนี้ยจะมีการใช้ลูโดวิกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตอนเนี้ยบอสของเราผ่านมาแล้ว 4 ตัวนะแต่ว่าทุกตัวเลยที่เราติดไปทุกรอบเนาะก็คือเฟสโตนะครับมิโคล่าและก็สโมกี้นะตัวพวกนี้คือแบบไปทุกรอบอ่ะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะปั้นเอามาตีบอสโดยเฉพาะ 3 ตัวนี้คือปั้นขึ้นมาได้เลยนะทุกคนอันนี้ผ่านมา 4 ตัวแล้วก็คือยังได้ใช้อยู่เนาะแล้วก็ artifact ที่ได้ใช้บ่อยมากๆก็คือคาถาก้องกังวานนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนเนี่ยใช้อันนี้ได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับทุกคนโอเคมาดูตำแหน่งการวางเนาะขบวนทัพนะครับก็วางตำแหน่งประมาณนี้เลยนะสำหรับเฟสโตร่างจริงเนี่ยจะวางไว้ด้านหลังนะและก็ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นร่างเงานะครับทุกคนโอเคทีนี้เราก็ไปดู replay กัน และก็เหลือ 10 วิสุดท้ายอยู่ที่ 66,000 ล้านนะครับทุกคน และก็จบอยู่ที่ 70,840 ล้านนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูที่มังกรเนโครกันบ้างสำหรับบอสตัวนี้ทีมที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดก็คือทีมมิโคล่าเฟสโตไลเนียสโมกี้และก็ลิลลี่เมย์นะครับ artifact เนี่ยก็จะใช้เป็นคาถาเขียวขจีเนาะและก็ damage สูงสุดที่ผมทำได้ก็คือจะอยู่ที่ 6315 ล้านนะครับและก็ขบวนทัพในการวางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะร่างจริงเนี่ยจะวางไว้ข้างหน้าสโมกี้นะครับส่วนร่างเงาเนี่ยจะวางไว้ขวามือสุดเนาะและก็ลิลลี่เมย์เอาวางไว้ท้ายสุดนะครับผมและก็ลิลลี่เมย์เขาก็จะได้ buff จากเครื่องรางของไลเนียด้วยนะครับผมโอเคไปดู replay กันต่อเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสมังกรเนโครทีนี้ไปต่อกันที่บอสจอมย่ำหิมะซึ่งบอสตัวนี้คะแนนสูงสุดที่ผมทำได้เนาะก็จะอยู่ที่ 65,000 ล้านนะครับทุกคนสำหรับขบวนทัพเนี่ยก็วางเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยซึ่งร่างจริงจะวางไว้ข้างหน้าลิลลี่เมย์นะและก็เอาร่างเงาเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าไรเนียนะครับเอาไรเนียเชื่อมกับสโมกี้เนาะเพื่อให้สโมกี้ warp ไปหาบอสด้านหน้านะครับ artifact เนี่ยก็จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานเหมือนเดิมนะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปดู replay กัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจอมย่ำหิมะเนาะทีนี้มาดูบอสตัวรองสุดท้ายกันบ้างก็คือแมลงคริสตัลเนาะเป็นบอสตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งตีไปวันนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ทีมใหม่มาด้วยแล้วก็ทำสถิติใหม่ได้ด้วยนะตอนนี้สถิติสูงสุดผมจะอยู่ที่ 71,000 ล้านเนาะก็อยู่อันดับที่1ของเซิร์ฟแล้วก็อยู่อันดับที่1ของเขตด้วยนะทุกคนโอเคทีนี้เราย้อนกลับมาดูทีมตีบอสของเรากันเนาะทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมกายภาพนะครับขบวนทัพในการวางก็ตามนี้เลยเนาะร่างจริงจะวางไว้ข้างหน้าเชเคียนะครับแล้วก็ร่างเงาของเฟสโตเนี่ยจะเอาวางไว้ข้างหน้าทารินนะและก็ artifact เนี่ยก็จะใช้เป็นดาบกายภาพนะครับผมเพราะว่าทีมนี้เราต้องเน้นไปที่กายภาพเนาะก็เลยใช้เป็น artifact นี้โอเคไปดู replay กันเนาะว่ามันมีจังหวะโอกาสอะไรยังไงบ้างนะเผื่อว่าใครอยากจะไปลองเล่นตามแล้วแบบเอ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไง damage มันถึงเด้งมาขนาดนี้ได้เนาะเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางเอานะครับ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับบอสแมลงคริสตัลและก็ทีเนี้ยมาดูบอสตัวสุดท้ายกันนะครับก็คือออสันนั่นเองเนาะสำหรับออสันเนี่ยตัวที่ผมทำ damage ได้สูงที่สุดก็คือจะอยู่ที่ 64,000 ล้านนะทุกคนทีมที่ใช้เนี่ยก็ตามนี้เลยเนาะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาก็คืออันซ่านะและก็ลูโดวิกเนี่ยก็ได้ใช้กับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ 2 แล้วนะเป็นตัวที่แบบเราไม่ค่อยได้นึกถึงกันมากเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเอามาตีบอสเนี่ยดันสามารถทำ damage ได้ดีมากๆซะงั้นนะครับสำหรับตำแหน่งการวางเนาะก็ประมาณนี้เลยนะก็แยกกันเป็นทางซ้ายทางขวานะครับส่วนเฟรสโตเนี่ยเราจะเอาร่างจริงวางไว้ด้านหน้านะครับร่างเงาเนี่ยจะวางไว้ด้านหลังสุดเนาะและก็ artifact จะใช้เป็นคาถากล้องกลางวันเหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคทีนี้ไปดู replay กันนะครับดูเหมือนว่าทีมนี้มันจะไม่ค่อยมีตัว damage เลยนะแต่ว่า damage ที่ได้เยอะๆเนี่ยคือจะมาจากเฟสโตเป็นหลักนะครับแล้วก็เราจะเอาอันซ่ามาเพื่อขัดจังหวะเนาะเพื่อทำแบบ skill CC ใส่บอสอย่างเงี้ยเพราะว่าบอสตัวนี้มันค่อนข้างแพ้ทาง CC นะซึ่งอันซ่าเนี่ยเขาใช้ skill ulti อะไรต่างๆเนี่ยมันได้ไวมากๆนะครับก็เลยขัดบอสได้ค่อนข้างดีเนาะ damage เนี่ยเราก็จะเน้นเอาจากสโมกี้แล้วก็เฟสโตซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ลูโดวิกเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเอามาใส่ทีมนี้แล้วเขาเน้นไปที่อะไรเหมือนกันนะคือผมก็ไม่ได้อ่านนะผมก็เล่นตามทีมคนอื่นไปนะครับทุกคนเหตุผลที่เขาใช้ลูโดวิกแล้วมันดันทำคะแนนได้เยอะสำหรับบอสตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ไปศึกษานะอันนี้ก็เลยยังไม่ค่อยชัวร์มากเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือใส่ลูโดวิกเข้ามาปุ๊บคะแนนเนี่ยได้เยอะกว่าเดิมเลยนะครับทุกคน โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดสำหรับบอสทุกๆตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะว่ามันมีตัวไหนใช้ยังไงวางตำแหน่งอะไรบ้างนะครับและทีเนี้ยสำหรับตัวละครที่เราได้ใช้กันบ่อยมากจริงๆนะครับไปกับบอสทุกตัวเลยนะก็คือเฟสโตนะครับเป็นแสงมืดที่แบบว่าแนะนำให้เพื่อนๆปั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ตามถ้าอยากจะทำคะแนนกับการตีบอสได้ดีเนี่ยผมว่ายังไงเฟสโตก็ขาดไม่ได้เด็ดขาดซึ่งเฟสโตเนี่ยเอาไปเล่นได้กับบอสทุกตัวเลยสำหรับตอนนี้นะและก็ตัวที่2เนี่ยก็คือจะเป็นมิโคล่านะครับทุกคนและก็อีกตัวหนึ่งเนาะที่เราใส่ไปกับบอสทุกตัวเลยก็คือสโมกี้นะครับอันนี้เป็น healer No. 1อยู่แล้วนะดีมากๆนะครับเอาไปเล่นในโหมดไหนก็ดียกเว้น PVP นะที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่กับการตีบอสเนี่ยคือไปได้กับทุกตัวเลยนะครับรวมถึงในการตีบอสโลกต่างๆเนี่ยสโมกี้ก็ได้ใช้เยอะมากๆนะและทีเนี้ยอีก2ตัวที่เหลือมันก็แล้วแต่ บอสนะครับทุกคนไม่เหมือนกันเนาะมันก็มีได้ใช้เชเคียบ้างนะครับใช้ไลเนียบ้างมีอันซ่าบ้างลิลลี่เมย์บ้างเนาะคือมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวไหนที่ได้เอามาใช้จริงๆเราก็ดูตามตัวอย่างเนาะทารินก็มีนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีทารินเพื่อนๆไม่ได้ปั้นทารินเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็อาจจะใช้ตัว damage ตัวอื่นแทนได้อย่างเช่นเอาลิลลี่เมย์มาใส่แทนเอาเชเคียมาใส่แทนเอาไลเนียมาใส่แทนอะไรแบบนี้คือมันก็สามารถทำได้เนาะแต่ว่าก็ต้องทำใจนะว่า damage ที่ได้เนี่ยมันก็จะน้อยตามลงไปนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ